สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเดินหน้าต่อไปประจำวันอังคารที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กับดิฉันกุลธิดาชวนกุลค่ะพอเราได้เห็นข่าวนะคะของการออกมาแถลงอีกหนึ่งครั้งของทางพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงก็เป็นไปตามคาดค่ะหลายคนอาจจะบอกว่านั่นไงว่าแล้วนะคะเพราะว่าตั้งข้อสังเกตแล้วก็สงสัยกันอยู่ค่ะว่าผู้ต้องหาห้าคนที่นำมาแถลงข่าวและชวนให้เราคิดว่ากลุ่มนี้คือชายชุดดำที่นำไปสู่การฆ่าพลเอกร่มเกล้าจนตอนหลังนะคะต้องมาชี้แจงว่ากลุ่มคนเหล่านี้ไม่ได้เกี่ยวกับการฆ่าของพลเอกร่มเกล้าแต่ว่าจะนำไปสู่การเชื่อมโยงผู้ที่มีการฆ่าพลเอกร่มเกล้าแล้วก็การแถลงข่าวล่าสุดนั่นก็คือเป็นเพียงแค่พกอาวุธสงครามไปในที่สาธารณะเท่านั้นเองนะคะซึ่งประเด็นต่างๆเหล่านี้ค่ะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันกับทางนายแพทย์เหวงโตจิราการค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับคุณแอนครับสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านที่เคารพด้วยนะครับ
ค่ะหลายคนได้เห็นการแถลงข่าวนะคะที่มีการนำผู้ต้องหาห้าคนมาก็สงสัยในหลายๆจุดจริงๆก่อนหน้านี้เราเคยคุยเรื่องข้อน่าสังเกตแล้วก็สงสัยกันไปแล้วแต่ในวันนี้ค่ะหลายคนอยากจะทวงคืนในเรื่องของความยุติธรรมนิดนึง
ครับ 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 ครับ
ทำไมคดีนี้เนี่ยถึงสามารถที่จะจับกุมตัวผู้ต้องหาได้แต่คดีอื่นๆเช่นการเสียชีวิตของเสแดงพลตรีขัตติยะสวัสดิผลหรือว่าหกศพวัดปทุมวนารามรวมไปถึง
ครับ ครับ ครับ
เก้าสิบแปด ศพนะคะจากเหตุการณ์สลายการชุมนุมถึงไม่สามารถจะหาตัวผู้กระทำผิดได้ค่ะ
ต้องกราบเรียนท่านผู้ชมทางบ้านอย่างนี้นะฮะและน้องแอนด้วยนะครับ คือคณะยึดอำนาจเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เขาได้แถลง เรื่องสำคัญเรื่องหนึ่ง ก็คือไม่ต้องการให้ประเทศแตกแยก
ค่ะ
นะครับแล้วก็ไม่ต้องการให้ประเทศเนี่ย แบ่งเป็นฝักเป็นฝ่ายแล้วก่อให้เกิดความขัดแย้ง ไม่รู้จักจบจากสิ้น
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยคอสอชเนี่ย เขาก็เลยได้ดำเนินการเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งผมเห็นว่าเป็นเรื่องสำคัญนะฮะ แล้วผมก็อยากกราบเรียนไปยังท่านผู้ชมทางบ้านนะครับว่า เราก็อยากจะเห็นคอสอชเนี่ยทำตามสิ่งที่เขาประกาศออกมา ซึ่งหากทำได้จริงนี่นะครับ ก็จะเป็นที่ประทับใจของประชาชนนะฮะ ก็คือคอสอชเนี่ยเขาได้มีประกาศฉบับหนึ่งออกมา
ค่ะ
ก็คือประกาศฉบับที่หกสิบสามนะฮะ
ค่ะ
ที่ผมเริ่มต้นเรื่องนี้ขึ้นก่อนเนี่ย เพราะว่าในบ้านเราเนี่ยที่มันมีปัญหาขึ้นก็คือว่าความยุติธรรมสองมาตรฐาน ซึ่งพูดกันติดปากเลยนะครับก็คือว่า ถ้าเราทำอะไรเนี่ยผิดหมด
อ่า
ถ้าเขาทำอะไร ถูกหมด
ค่ะ
อาทิเช่นเนี่ยนะคดียึดสนามบินเนี่ยจนวันนี้ไม่รู้ไปถึงไหนแล้ว
ค่ะ
ยึดทำเนียบก็ไม่รู้ไปถึงไหนแล้ว และอาทิเช่นเนี่ยกปปสนี่นะครับไปทำลายสถานสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ไม่เห็นมีความคืบหน้าอะไรมีการโยนศพลงลงไปในแม่น้ำเยอะแยะไปทั้งหมดนะฮะ
ค่ะ อืม
ก็ไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นนะ
ค่ะ
รวมทั้งคนที่ดำเนินการสังหารร้อยศพกรณีพฤษภาปีห้าสามก็ยังมีปัญหาต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในอดีตที่ผ่านมาที่เป็นปัญหาก็คือว่า
ค่ะ
ความยุติธรรมที่ไม่เที่ยงธรรมฮะหรือมีความสองมาตรฐาน
ค่ะ
คราวนี้มาเที่ยวนี้นี่คสชเนี่ยตั้งใจนะฮะผมก็อยากจะมองด้านดีไว้ก่อนนะ
ค่ะ
อย่างที่ผมเคยกราบเรียนท่านผู้ชมมาโดยตลอด ว่าผมอยากจะมองโลกในด้านดีมองประเทศไทยในด้านดี ผมอยากจะมองในด้านดีที่ว่าคสชจริงใจ และท่านต้องจริงใจนะฮะเพราะท่านได้ประกาศเป็นเขาเรียกนะฮะสัญญาประชาคม กับประชาชนไทยทั้งประเทศแล้ว
อ่า ค่ะ
ตามประกาศฉบับที่หกสิบสามครับซึ่งท่านผู้ชมครับผมขออนุญาตที่จะอ่านประกาศฉบับหกสิบสามเนี่ยให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้รับทราบพร้อมๆกับผมไปเสียก่อนเพราะจะได้เป็นหลักการในการที่จะสนทนาในวันนี้รวมทั้งเป็นหลักการในการที่จะยึดมั่นที่เราจะดำเนินการต่อไปทั้งในรายการของเรา
ค่ะ
แล้วก็ประเทศไทยทั้งประเทศด้วยนะครับคือคณะรักษาความสงบแห่งชาติออกประกาศฉบับที่หกสิบสามทับสองห้าห้าเจ็ดนะฮะเรื่องนโยบายเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมของรัฐซึ่งผมดีใจนะฮะ
ค่ะ
ดีใจในเรื่องนี้นะ
อืม
ท่านติดตามดูก่อนแล้วกันนะครับประกาศนะฮะอันนี้ก็ต่อไปเลยนะครับ โดยที่การดำเนินการเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมต่างๆของรัฐ เห็นไหมฮะ
ค่ะ
ต้องอยู่ภายใต้บทบัญญัติแห่งกฎหมายทั้งปวงเห็นไหมข้อแรกต้องอยู่ใน บทบัญญัติของกฎหมายทั้งปวงนะฮะ
ค่ะ
ตามแต่กรณีผมก็เลยสงสัยเอาไปทีทีละทีละทีละตอนก็แล้วกัน
ค่ะ
ผมสงสัยว่ากรณี พฤษภาปีห้าสาม มีการดำเนินการตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาหรือไม่ ในเรื่องการชันสูตรพลิกศพ ของทางทหารผมสงสัยนะ เพราะว่าทหารกับพลเรือนว่าไปแล้วก็เป็นประชาชนของคนไทยและอยู่ภายใต้การบังคับของกฎหมายเช่นกันดังนั้นมีการบังคับใช้กฎหมาย
ค่ะ
เท่าเทียมกันหรือเปล่าครับคือของฝ่ายประชาชนพลเมืองพลเรือนเนี่ยก็มีการชันสูตรพลิกศพนะและยื่นเรื่องต่อศาลนะฮะและให้ศาลเนี่ยเป็นคนสั่งว่าผู้ตายชื่ออะไรตายที่ไหนและใครทำให้ตาย
ค่ะ อืม
แต่ของทหารมีดำเนินการไหมฮะที่ที่ผมทราบมีหนึ่งรายนะครับก็คือพลพลณรงค์ฤทธิ์สาระ
ค่ะ
เพราะในวันนั้นเนี่ยนะครับมันมีภาพข่าวปรากฏชัดเจนทั่วประเทศไทยและทั่วโลกนะครับว่าพลณรงค์ฤทธิ์สาระกำลังนั่งมอเตอร์ไซค์กลับไปสู่หน่วยของตัวเองฉับพลันทันใดก็มีกระสุนลั่นมาจากหน่วยของตัวเอง
อ๋อ ค่ะ อ่า ค่ะ
และทำให้พลณรงค์ฤทธิ์สาระเสียชีวิตไปซึ่งในวันนี้นี่มันก็มีคำเขาเรียกนะคำวินิจฉัย
อืม
หรือจะเรียกคำพิพากษาของศาลก็ได้นะตามประมวลวิทยามาตราหนึ่งห้าศูนย์นะครับว่าณรงค์ฤทธิ์สาระเนี่ยตายจากกระสุนจากฝ่ายเจ้าหน้าที่ของทหารอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยเพราะฉะนั้นมีการปฏิบัติตามกฎหมายไหมครับคสช.บอกเลยนะฮะตามประกาศฉบับนี้นะต้องอยู่ภายใต้บทบัญญัติแห่งกฎหมาย
ค่ะ อืม
ทั้งปวงตามแต่กรณี แต่การดำเนินคดีต่างๆในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาและการกระทำการทำหน้าที่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรมอาจจะก่อให้เกิดความเข้าใจผิดเขาก็รู้นะฮะคสช.ก็รู้ หรือคลาดเคลื่อนเกี่ยวกับการทำหน้าที่ของหน่วยงาน หรือคลาดเคลื่อนเกี่ยวกับการทำหน้าที่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรม ว่า มีการเลือกปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมหรือเปล่า
อื
เห็นไหมฮะนี่ในประกาศของคสชนะฮะซึ่งทำให้ปัญหาความขัดแย้งและความแตกแยกในสังคมเกิดขึ้นคสชพูดได้ถูกเลยนะฮะคือมีการเลือกปฏิบัติหรือเปล่าถ้ามีการเลือกปฏิบัตินี่มันก่อให้เกิดความขัดแย้งและแตกแยกเกิดขึ้นและอาจจะมีเพิ่มขึ้นต่อไปในอนาคตด้วยนะครับ
ม คสช ค่ะ ค่ะ อืม
ดังนั้นเพื่อให้กระบวนการยุติธรรมของรัฐ ดำเนินการอย่างถูกต้องตามกฎหมายที่ปรากฏนี้ตกคำว่าดำเนินการนะขอประทานอภัยด้วยนะครับ
ค่ะ
รวดเร็วและเป็นธรรมแก่ประชาชนและเพื่อให้ประชาชนและนานาประเทศเกิดความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทย
ค่ะ
คณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ คณะรักษาความสงบแห่งชาติขอประทานอภัย ขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันว่า คณะรักษาความสงบแห่งชาติมีนโยบายเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมของรัฐว่า ประชาชนต้องได้รับความเป็นธรรม
อืม
ชัดเจนไหมครับ
ค่ะ
ความเป็นธรรมนี่หมายถึงว่าเสมอภาคกันหมดนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ไปลื้อ
ทุกฝ่ายเท่าเทียม
นะครับพระราชลัญจกร
อืมป้าย ค่ะ
ที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยไม่ทราบว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนแล้วทางตำรวจดำเนินการไปถึงไหนแล้ว
ค่ะ อืม
นะแล้วบรรดากองกำลังติดอาวุธเจ็ดชุดนี่นะครับตรงบริเวณหลักสี่เนี่ย ทางตำรวจดำเนินคืบหน้าไปอย่างไรหรือเปล่า
ค่ะ
นะประชาชนต้องได้รับความเป็นธรรมภายใต้บทบัญญัติแห่งกฎหมายอย่างทั่วถึงโดยเสมอภาคและเท่าเทียมกันในกระบวนการยุติธรรมครับ
ค่ะ
นะฮะขอกราบเรียนไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยนะครับว่าท่านโปรดศึกษาเรื่องนี้ให้ลึกซึ้งหน่อยเพราะท่านสำคัญมากนะครับเพราะท่านเป็นต้นทานต้นกระบวนของกระบวนการยุติธรรมครับหากว่าต้นทานต้นกระบวนของกระบวนการยุติธรรมดีนะฮะตลอดสายทานก็ดีไปทั้งหมดหากต้นทานหรือต้นกระบวนไม่ดีเนี่ยตลอดสายทานก็เสียหายไปหมดมีคนเขาเปรียบเทียบบอกว่าถ้ากัดกระดุมเม็ดแรกผิดนี่นะ
อืม ค่ะเม็ดที่เหลือก็
มันก็จะพลอยทำให้ผิดไปหมดนะ
อืม ค่ะ
องค์กรหรือหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรม ไม่ว่าจะเป็นศาล คณะกรรมการป้องกันและการปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหมายถึงปปชนั่นเอง
ค่ะ
องค์กรอิสระอื่นๆก็หมายถึงทุกองค์กรในศาลรัฐธรรมนูญเอ่ย
ค่ะ
กกตเอ่ยกรรมการสิทธิมนุษยชนเอ่ย
ค่ะ
นะหรือว่าเขาเรียกอะไรนะ
ปปช
ผู้ตรวจการแผ่นดินเอ่ยเป็นต้นนะ
ค่ะ
และในนี้นี่ก็พูดถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยนะครับ
ค่ะ
กรมสอบสวนคดีพิเศษกรรมการป้องกันและปราบปรามทุจริตในภาครัฐรวมทั้งหน่วยงานอื่นของรัฐที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรมทั้งหมดนะฮะ
ค่ะ
ขอให้ยึดมั่นในการปฏิบัติงานด้วยความเที่ยงธรรมนะฮะ ที่ผมกราบเรียนด้วยความเคารพเนี่ยผมสนับสนุนเต็มที่เลยคำประกาศฉบับนี้นะแล้วผมก็ยังกราบเรียนไปยังคสชด้วยนะครับว่าท่านกรุณา
ค่ะ
นะครับรักษาเขาเรียกนะ
อืม
พันธกรณี
ตามประกาศ
สัญญาประชาคมที่มีต่อประชาชนด้วยนะครับ
ค่ะ
ให้ปฏิบัติงานด้วยความเที่ยงธรรมมีบรรทัดฐานที่ชัดเจนในการดำเนินคดีตามประเภทคดีที่อยู่ในอำนาจหน้าที่ซึ่งสาธารณชนสามารถตรวจสอบได้อันนี้สำคัญเลย
ค่ะ
แปลว่าสาธารณชนสามารถตรวจสอบได้นะ
อืม
อันนี้คือคสช.พูดไว้นะครับ
ค่ะ
แปลว่าเราก็สามารถตรวจสอบสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เราสามารถตรวจสอบปปช.ได้เราสามารถตรวจสอบศาลรัฐธรรมนูญได้เราสามารถตรวจสอบกกต.ได้เราสามารถตรวจสอบกรรมการสิทธิมนุษยชนได้ องค์กรต่างๆเนี่ย กระทั่งในนี้ท่านพูดถึงศาลด้วยนะครับ
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นศาลนะฮะด้วยความเคารพนะฮะ
ศาล อาญา อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเราไม่ได้ไปก้าวล่วงศาลนะแต่เราพูดถึงประกาศที่คสช.เขาบังคับไว้ในนี้ขณะนี้อัยการศึกยังบังคับอยู่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คสช.ยังอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตลอดจนหลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยง การดำเนินการใดๆที่อาจจะมีผลทำให้เกิดความเข้าใจผิดแก่สาธารณชนในการบังคับใช้กฎหมาย อันจะนำไปสู่ความขัดแย้งและความแตกแยก ในสังคม ทั้งนี้ต้องเป็นไปตามหลักนิติธรรมต่อไปเลยนะครับ และไม่มีการเลือกปฏิบัติ ทั้งนี้นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเห็นไหมฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะเรื่องนี้นี่ผมมากราบเรียนก่อนเพื่อให้ท่านผู้ชมทางบ้านนี่โปรดทราบนะครับว่านี่เป็นประกาศของคสช.
ค่ะ
และคสช.นี่เขาต้องการที่จะให้ หลักกฎหมายหลักนิติธรรมหลักนิติรัฐและความเที่ยงธรรมความยุติธรรมเกิดขึ้น
ค่ะ
อย่างชอบธรรมอย่างเสมอภาคกัน นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะซึ่งฟังคุณหมอตรงนี้แล้วเนี่ย ตรงที่บอกว่าจะอาจจะนำไปสู่ความขัดแย้งหรือว่าความแตกแยกรวมไปถึงความเข้าใจผิดเนี่ยมันก็มาสอดคล้องกับเหตุการณ์ที่ทางพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงได้มีการนำห้าผู้ต้องหาเนี่ยมาแถลงข่าวด้วยเหมือนกันค่ะคุณหมอ
ครับ
คือชวนให้คิดว่าเอ๊ะตกลงกลุ่มที่จับได้นี้คือชายชุดดำและชายชุดดำนี้เกี่ยวข้องอะไรกับคนเสื้อแดงหรือไม่เพราะมีการจะไปโยงกับทางคุณเปิ้ลกฤษสุดาแล้วก็หาว่ามีหลักฐานต่างๆที่นำไปสู่การโอนเงิน
คืออย่างนี้นะฮะต้องกราบเรียนท่านผู้ชมทางบ้านด้วยความเคารพนะครับว่า ผมไม่สนับสนุนชายชุดดำนะฮะ
ค่ะ
ผมไม่สนับสนุนให้มีกองกำลังติดอาวุธ และผมยืนยันนะครับว่าในปีห้าสามเนี่ยผมก็เป็นส่วนหนึ่งของการ การเคลื่อนไหวใช้คำว่าขึ้นการเคลื่อนไหวกันแล้วกัน ผมยืนยันนะครับว่าที่พวกเราเคลื่อนไหวเมื่อปีห้าสามเนี่ยเราไม่มีกองกำลังติดอาวุธครับ
ค่ะ
เราไม่มีชายชุดดำ แล้วก็ภาพที่ปรากฏนะฮะที่รัฐบาลพิสิทธิ์เวชชาชีวะนำมาเสนอนี่นะครับถ้าที่ผมติดตามโดยใกล้ชิดเนี่ยก็เอาเอามาจากอัลจาชีระ
ค่ะ
นะภาพนั้นน่ะชายชุดดำที่บังเสาแล้วก็ยิงออกมาแล้วมีประกายไฟพวยพุ่งออกมาจากปลายปากกระบอกปืนกระบอกนั้นนะครับ
ค่ะ
ผมก็ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนผมก็เลยถามอัลจาชีระเขาบอกว่าข้อแรกนี่นะครับการปรากฏภาพเนี่ย สองวันให้หลังนะ
ค่ะ
วันที่สิบเมษายนเนี่ยแต่ปรากฏภาพวันที่สิบสองเมษายนเพราะฉะนั้นมันก็มีข้อสงสัยแล้วว่าทำไมเอ๊ะถ้าหากว่ามีการบันทึกภาพชายชุดดำนี่มันควรจะต้องออกสดๆเลยเช่นหมายว่าถ้าบันทึกประมาณสองทุ่มครึ่งสมมติเกิดเหตุการณ์นะประมาณสองทุ่มสี่ห้าเนี่ยมันต้องทั่วประเทศทั่วประเทศไทยแล้ว
อืม ค่ะ
แล้วต้องทั่วโลกแล้วแต่นี่มันให้หลังเนี่ยคล้อยหลังไปประมาณ
สองวัน
สี่สิบแปดชั่วโมงกว่าหรือเกินกว่าสองวัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เท่าที่ทราบนี่ก็ออกมาจากอัลจาชีระครับนะครับเมื่อเป็นอย่างนี้นี่แปลว่าของไทยเองไม่ได้บันทึกเอาไว้ฮะ
ค่ะ
ซึ่งมีผู้สื่อข่าวมากมายเหลือเกินทำให้ผมเกิดข้อสงสัยว่าเอ๊ะทำไมผู้สื่อข่าวเยอะแยะเป็นหมดในแถวนั้นนะ
ค่ะ
ไม่ว่าสี่แยกคอกวัวถนนดินสอถนนตะนาวนี่นะครับเต็มไปหมดนะทำไมไม่มีฮะทำไมเอามาจากอัลจาชีระ ผมก็เลยไปถามอัลจาชีระนะครับตอนนั้นผมยังอยู่ตรงบริเวณสี่แยกราชประสงค์ได้มีโอกาสพบกับผู้สื่อข่าวสำนักอัลจาชีระ
ค่ะ
เขาบอกกับผมว่าเขาซื้อมาฮะ
อืม
พอซื้อมาเนี่ยผมก็ตกใจเลยแปลว่าเอ๊ะคุณ